กราบ สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง Welcome to ช่อง ไอ เด บู กันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะพาไปสอนเทคนิคการเล่น skill ใหม่นะครับทุกคนก็จะเป็นการตัดมาจาก stream อาจจะแบบสอนได้ไม่ครบองค์ประกอบ แต่ก็นิดนึงก็ยังดีเนาะครับเนาะแล้วก็จะเป็นการสุ่มสกายวิงใหม่นะครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับ ช่วงนี้พี่โดนดัก stream บ่อยครับทุกคน แล้วพี่ไม่มีคลิปให้ดูเลย ก็หามาได้แค่นี้แหละ ก็ยังไงก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วย พี่โดนดัก stream เยอะมาก ครับ
ได้ปืนแล้ว
เอ้ย มันลงข้างล่างกันหมดเลย
ได้ปืนแล้ว
โอ้โห เพื่อนก็เก็บไปหมดเลยของ ชิบหายแล้ว ไปไหนวะพวก โอ้ ไกลๆนู้นก็มี ข้างบนก็มี เอาแล้ว แย่แล้วเรา อยู่ท่ามกลางเลยปืนไกลก็ไม่มี อยู่ตรงนี้ได้ก็น่าจะได้ไปต่อ เราขึ้นบนบ้าน จะเอ โดดแล้ว เอ้ย เกิดใหม่มาสองเลยวะ
พบศัตรูแล้ว
โอเค
Double kill. Triple kill.
เบิร์ด เบิร์ด อุ้ย เวลเก้าสิบ ยิงไม่โดนได้ไงวะ ไปหามันก่อน มาพ่อใหญ่ เจอกับน้องเลยเด้อพ่อใหญ่ ร้อย เฮ้ยอย่า
Quadra kill.
อย่าชุบอย่าชุบ เดี๋ยวมันสิลำบาก วิฟามัสสามไม่น่าละมันถึงวัดกับเรา ฟามัสฟามัส
ไปตรงนั้น
มีอูดเหรอ เฮ้ยเราต่อเนื่องเลยเนี่ย ต่อเนื่องเลยแล้วกันนะ ที่ซ้ายว่ะต้องขับเข้าไปเล่นข้างใน ผมมีชนสองทีอ่ะ รถชน ตัวคิวชน ไหนวะ ทำไมเขาไม่ยิงผมวะ อยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย เอ หายแล้ว
Dominating.
อ้าว อ๋อนี่ได้เห็นแล้วล่ะ หมดไหม เคลียร์ไหม
Unstoppable.
หกคริวแล้วนะ ส่วนนี้ เปิดล่าก่อน
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
โอ้ วงฟ้า พาเพื่อนไปด้วยดีกว่า มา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  skill เนี่ย มันจะต้องกดอย่างนี้ มันถึงจะเป็นรูปแบบที่ดีนะครับ จะต้องเป็นรูปแบบที่ ศัตรูตั้ง ice wall นี่แหละ
Rampage.
เดี๋ยวผมน่าจะกดให้ดู ข้างหน้านี่แหละ คือ skill เนี่ย หลายๆคนไม่รู้ว่ากดแบบไหนถึงจะดีนะ ผมบอกเลยดีที่สุดเนี่ย คือต้องกดตอนเขาตั้ง ice wall เนี่ย แต่มันไม่ตั้งอ่ะ <laughs> มันไม่ตั้งอ่ะ
Killing spree.
มันไม่ตั้งอ่ะเพื่อน คือเราต้องตั้ง ice wall ประชิดหน้าเขาแล้วเรากดนะ ถึงจะแบบดี ถ้ากดเลยอ่ะ โดยที่เขาไม่ตั้ง ice wall อ่ะ มันจะไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่ ถึงไม่ดีเลย เอาไปไหนแล้ว เฮ้ย มึงอยู่ไหนเนี่ย เนี่ย เนี่ย เราต้องเอาไว้กดจังหวะอย่างเงี้ย กดแบบที่เผลอ
ขอบคุณนะ
ให้ศัตรูแบบ เอ้ย ประมาท หรือแบบปั๊มยาอยู่อะไรเงี้ย หรือว่าจังหวะศัตรูล้ม ผมจะ บอกเรื่อยๆนะว่ากดช็อตไหนดี เพราะว่า skill มันกดได้ทีเดียวนะ เล่นค่อนข้างยากนะครับสำหรับ skill ใหม่ ตอนนี้เราก็ได้มาแปด kill แล้ว
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ย เจ๊ โอเค เจ๊เขายิงเพลินไปหน่อย
Killing spree.
ผมซัดล่วงเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห เล่นแรงนะเนี่ยเราอะ เล่นแรงนะเนี่ยเราอะ อันเด อันเดโอ้โห อุ้ยน่ายิงหัวมากเลยตัวเนี้ย มีคนปะ ไม่น่ามีเพื่อนหรอกมั้ง มีปะวะตั้งกันไว้ก่อน แปะ <laughs> เดี๋ยวไปเอาตัวในเมืองก่อน ในเมืองมันล่อเพื่อนเราไปอ่ะ อันนี้ไงนี่ไงเฮ้ยกำลังยิงกันอยู่เลย นี่ไงไปก่อนเลยมึง
Killing spree.
อย่าห่าวอย่าห่าว อย่าห่าวอย่าห่าว
Killing spree.
ช็อตนี้แหละได้กดแน่ skill ใหม่ปุ๊บ
นัดเดียวจบ
อ้าวมันหลุดไปแล้ว
ศัตรูอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซ้ำก่อน ตัวนี้น่าจะวัดกับผมนะ
Killing spree.
เรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้ ก็น่าจะวัดกับผมเหมือนเดิม
ตึงจัด
อ้าวไม่วัดโดนเพื่อนผมนะเรียบร้อย
Spree.
คือเพื่อนเขาโดนสามหัว เขาเลยไม่กล้าวัดกับเรา แล้วเขาก็โดนหลังเข้า แล้วสุดท้ายเขาก็ตาย เมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่หลังไอวอลนะแล้วก็แบบรอส่วนผม แต่เขาไม่อยู่อะดิ อดเลย อดโชว์ skill เลยแต่จริงๆต้องกดจังหวะเหมือนเมื่อกี้นี่เลย คือแบบ ศัตรูต้องจ้องหน้ากับเรา ดีที่สุดคือจ้องหน้ากับเรา ไม่เอากดไปจังหวะที่เขาเผลอ
พบศัตรูแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอุ้ยเรียบร้อยทำทำไมเนี่ย เฮ้ยข้างในเมือง ข้างในเมืองมีคนมา ฟันทำไมวะเนี่ย
ขอของหน่อย
โอ้โหรำคาญมากเลย มึงฟันทำไมวะเนี่ย
Killing spree.
ไอ้เชี่ยมึงไปโดนตัวไหนมาเนี่ย โอ้โห ฟันไม่หยุดเลย เอ้ยข้างหน้าผมมีตัว ฮัลโหลเห็ดอีหยังอยู่ ฮัลโหล เฮ้ยเม็ดเดียวนะอย่างเงี้ย เดียวร้อยเก้าสอง
Killing spree.
ข้างในข้างในใส่กันอยู่ข้างในใส่กันอยู่จังหวะอย่างนี้แหละจังหวะชุลมุนจังหวะที่ต้องการฉัน อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละไอ้บอยอย่างนี้แหละ นี่แหละเขาชุบกันพอดี โอ้ไม่แตก อย่า เฮ้ยเมื่อกี้มันเสื้อส้มไม่ใช่เหรอวะ เราตัวกันนะเนี่ย เฮ้ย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 ไปไหนเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนูลูก
พบศัตรูแล้ว
เล่นอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะลูกเด้อ เฮ้ย วัดปะล่ะ วัดปะล่ะ คนมองกูเต็มตลาด
Killing spree.
แล้วน้องอยากวัดปะล่ะ โอ้ยอย่างนี้แหละหวานเจี๊ยบเลยอ่ะโอ้สิบเก้าคิวสิบเก้าคิวโหดมากโหดมาก ฝากชุบหน่อยเพื่อน เอ้า เกือบหลับ ไอ้บ้าเอ้ย วิ่งไป วิ่งไปบ้านเขียววิ่งไปบ้านเขียว วิ่งไปบ้านเขียว อีหล่ะเจ้าเปิดไมค์เดี๋ยวบอ
ขอของหน่อย
อีหล่ะเอ้ย น้องเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชาย ต้นไม้ข้างนอกต้นไม้ข้างนอก ผมเองผมเองผมเอง ผมจัดให้ เห็นไหมไม่ต้องถึงมือเพื่อน
Killing spree.
อุ้ยหวานเจี๊ยบ ยี่สิบมิลลิมโอ้ เฮ้ยหืม เกือบเด้ง อยู่ไหนอีกวะ เพื่อนเพื่อนเราเราขอแบบเก็บสี่คนได้ไหมเพื่อน เราขอโชว์ได้ไหมมีสูบวิ่งไวปะสูบฟ้าสูบฟ้าเพื่อน ขอสูบฟ้าหน่อย มีไหมแท่นดีดมีไหมแท่นดีด สูบฟ้ามีไหม เพื่อนมีไหมเบอร์สี่ สูบฟ้าเพื่อน สูบฟ้ามีไหม
มาแล้วครับเมื่อนี้ผมมาแล้วครับ
แท่นดีดประตูวาร์ปมีอะไรสักอย่างไหมเพื่อน เพื่อนมีอะไรไหมเพื่อน ปากมีไหมเพื่อน เพื่อน เพื่อนเดี๋ยวเราโชว์เองนะเพื่อนนะโอเคไหมเพื่อน น่าจะมีหูอยู่เลยเนาะไม่มีปากไม่มีของแต่น่าจะมีหูอยู่ โอเคไหมเพื่อน
ไปตรงนั้น
เราสามารถคุยกันได้นะเพื่อน วิ อย่าอย่าอย่า อย่า
Killing spree.
อย่าชน
Team Wipeout.
แตก เราเองเราเองรับรับไปส่งหน่อยรับไปส่งหน่อยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยรับหน่อย ไปไป เอ้ยเออ เออ กูตายแน่เดี๋ยวกูจะตายแน่ๆแหละ เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเราโชว์เดี๋ยวเราโชว์เอางี้เพื่อนเพื่อนยืนมองเราเพื่อนยืนมองเราเป็นตากล้องเพื่อนเป็นตากล้องเราให้ตัวละเม็ดเพื่อน
ขอของหน่อย
เพื่อนเป็นตากล้องนะ เพื่อนครับ เพื่อนครับ
Team Wipeout.
เพื่อนเอ้า มันอยู่ไหนอ๋อนี่ เพื่อนอย่าอย่า อย่า อย่า เพื่อนอย่า อย่า
Team
โอ้ย โอ้ย เออประมาณนี้แหละครับประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละที่หนึ่งของเราเนี่ยก็ได้จบไปแล้วนะครับทุกคนคือ skill เนี่ยมันจะดีก็ต่อเมื่อเราเนี่ยหาจังหวะใช้ที่ดีนะครับทุกคนจังหวะใช้ที่ดีเนี่ยเป็นจังหวะอะไรบ้างก็คือเป็นจังหวะที่เราเนี่ยยิงศัตรูแล้วศัตรูเนี่ยตั้ง ice wall ในระยะประชิดจังหวะนั้นแหละครับที่เราเนี่ยควรที่จะกด skill พุ่งเข้าไป แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเนี่ยคือจังหวะที่ศัตรูเนี่ยชุบกันอย่างเรายิง down ปุ๊บแล้วศัตรูเนี่ยตั้ง ice wall ชุบจังหวะนั้นน่ะเรากดเข้าไปปุ๊บ ศัตรูก็จะเสียเปรียบซึ่งเป็นสองเทคนิคสองจังหวะที่ผมเนี่ยคิดว่าดีที่สุดในการใช้ skill ใหม่แล้วเพราะว่ามันกดได้แค่ครั้งเดียวนะครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมไปเล่นกันต่อเกมที่สองอาจจะไม่ค่อยได้ entertain มากเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบเพิ่งขึ้นไลฟ์นะครับผมนะก็ let's go ทำไงดี เอ้าเดี๋ยวนะมันลัดผมเอ้า มันไม่ใช่เพื่อนกันเหรอ มันไม่ใช่เพื่อนกันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่วะที่มันไม่ใช่เพื่อนกัน
Double kill.
แม่ง ลาดคิวเฉย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เฮ้ย เพิ่งไปไหนอะ อะไรอะไรเล่นอะไรน้องละ
Triple kill.
หายนะกำลังจะมาหาเราแน่ๆเลย ก็สีมาแล้วจ้า ไอ้หลามอีกแล้ว หน้าตาเองคุ้นๆนะไอ้หนู เรียบร้อย อืม เปิดแล้วก็หนี โคตรมึน
Quadra kill.
Dominating.
ไปตรงนั้น
จุดจบสายเปิดหนี
Unstoppable.
ทีมเราเงียบเลยว่ะ ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะเปิดไมค์นะ ตรงเหมือนจะเปิดอะ จะปิด โอ้โห ปั่นยังไงให้เหรียญเยอะกว่าเดิมวะเนี่ย โอ้โห โคตรเยอะ โอ้โห เหรียญหกพันซะด้วย มันเยอะกว่าเดิมแบบ เยอะกว่าเดิมจัดเลย กระทะมาแล้ว ก็แท่นดี เพื่อนเราเขาก็ใส่แคมป์อะเนาะ ก็แยกจากเราไปแล้ว ไปเรือยอชต์ดีกว่า นั่นไงว่าแล้ว หลังเรือมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ดักสกัดไอ้ดี ไม่ใช่หัวคนนี่หว่า มันวิ่งอยู่ตรงไหนของมันวะ
Rampage. Killing spree.
เมื่อกี้ดาวคู่เลยนี่หว่า
Killing spree.
ไอ้นี่เบลอเลยเรายิงเร็วจัด เอ้ยจะตายวงนี่ว่ะ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ซ้ายมีในบ้านมีโอ้โหเต็มเลยว่ะ
มันมีอยู่จริงเนาะคนที่จะหลับคาเกมอ่ะ
Killing spree.
ตายสี่ตัวเลย โอ้โหแม่งดาวกันลืมเลยนี่ว่ะ อืมชาร์จบนป้อมกันแล้ว
นั่งนั่งอยู่ก็หลับไปด้วย
เฮ้ย
Killing spree.
อืม ร้อยเลยอ่ะ ดีนะมีคิวอยู่
แคมป์จนหลับ
สู้ๆฮะพี่ชาย
แคมป์จนตาย ทีมกู
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย อีกรีครับ อย่างนี้คุณหนูแย่แล้วคุณพี่แคมป์ คุณหนูต้องเข้าวงแล้ว
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
วางประตูวาร์ปแล้ว
ไอ้วอลขวามือ
ขอบคุณนะ
มันลอยมา กรรมของกูกรรมของกูกรรมของกูกรรมกรรมของกู
Killing spree.
ชุบให้ครับเจ๊ลุกขึ้นมา ใต้บ้านมาแล้ว
มีตัวมา
ขอบคุณนะ
มอส
Wipeout.
ไอเดชจัดให้ เจ๊ น่าจะต้องตื่นมายิงนิดนึง กระสุนไม่มีว่ะ
นะคะ
เอ้ยซื้อได้นี่หว่า ศูนย์ซอง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หนึ่งป้อม
พบศัตรูแล้ว
แชมป์มาแชมป์มา สวยจัด
Wipeout.
ถึงปะวะ เฮ้ยถึงสวยตาย
Wipeout.
ลงละ อ๋อ
Killing spree.
เฮ้ย มาจัดมาจัด เคลียร์ช่วยเพื่อนดีกว่า
ขอบคุณนะ Killing spree.
เออเป็นแต่ว่าได้แชมป์แต่ว่าได้เฉยเลย
ขึ้นมาเพื่อแล้ว
สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับทุกคนใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวจะไปหาคลิปมาให้ดูเด้อบ๊ายบาย คลิปนี้ชิวๆไปก่อน